สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะนำเสนอแบงค์ธนบัตรหนึ่งบาท สภาพใหม่แกะกล่องครับ การรักษาอย่างดีครับ สอบถามท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ตัวเรานี่ก็หลาย
ราคา สภาพแบบนี้เราควรที่จะซื้อในราคาแพงจริงหรือเปล่าครับ
ผู้เขามักก็มีหลาย
เพราะว่าดูแล้วมันก็ใหม่จริงๆครับ
ส่ำนี้มันน้อยดอกส่ำนี้
แต่ทุกวันนี้ แบงค์เก่าที่เขาเริ่มทยอยนำมาขายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยครับ
เบิ่งเอาเบิ่ง
รบกวนสอบถามท่านผู้รู้นะครับ
แข็งแรงมันต้องสภาพ
ถ้าท่านรู้
อย่างขี้ร้ายต้องเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แจ้งราคามาด้วยครับ
คันซั้นก็จั่งสิเอามาเฮ็ดหยัง
ซึ่งวันนี้กระผมได้นัดลูกค้ามาดูนะครับลูกค้านำมาเสนอขายครับ
บ่ บ่เป็นราคา
ลองดูพิจารณาช่วยหน่อยครับ
มันแต่ของมีศักดิ์ศรีเราตั่ว
ว่าสวยๆแบบนี้ควรที่จะซื้อขายราคากันเท่าไหร่ครับ
ผู้สิซื้อ จั่งบ่กล้าติ โอ้เหี่ยมันแท้
ที่ผมชอบนะครับ เพราะว่ามีเลขเก้าข้างหลังนะครับ สองตัวครับ เลขเก้าซึ่งเป็นเลขที่ผมชอบ เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ สำหรับเลขเก้าเก้าใครก็ชอบครับ แต่สภาพแบบนี้โอเคอยู่นะครับ อยากรู้ราคาครับ